สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดี อัปเดตคิวงานเดือนตุลาคมของหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง คิวงานการแสดงหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยประจำเดือนตุลาคม 2567 คิวงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์และ เหมาะสมและความเหมาะสม ติดต่อจองคิวงานแสดงเต็มวงใหญ่ 0948194135 ผู้จัดการนิวพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องจ้าในเพจหมอลำใจเกินร้อยวันที่ 1 ตุลาแสดงที่ วัดสะพานศรีตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 2 บิ๊กซีเมืองเลยอำเภอเมืองจังหวัดเลย วันที่ 3 ตุลาบิ๊กซีนครราชสีมา 2 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วันที่ 4 ตุลาตลาดดีดีโรจนะ ตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 5 วัดศรีมหาโพธิ์ไลเยื้องหน้านิคม 304 อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 6 บิ๊กซีบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 7 สำนักสงฆ์เทพอรุณรังสี บ้านกุดไห ตำบลกุดไหอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 8 ตลาดเมืองทองเจริญศรีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่ 10 ลานจอดรถกินซ่ารังสิตตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจังหวัดปทุมธานี วันที่ 11 ลานจอดรถตะวันนา 1 ติดเดอะมอลล์บางกะปิ กทมกรุงเทพพี่น้องจ๋าวันที่ 12 ตลาดรวยทรัพย์ หลังเคหะบางพลีโครงการ 3-4 จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 13 ตลาดฉลองกรุงซอย 39 ข้างปั๊มคาเทล ลาดกระบัง กทม วันที่ 14 โลตัสพัทยาใต้ เยื้องเขาตาโล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โอ้ยอยากไปเด้เนาะ วันที่ 16 โรงเรียนเทพศิรินทร์มิ่งเมือง งานหมอลำสี่มุมเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 17 งานแข่งเรือออกพรรษาสนามที่ว่าการอำเภอสังคม อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย วันที่ 18 งานบุญกฐินบ้านย่านาง ตำบลหนองม่วง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 19 AB งานบุญกฐินบ้านสร้างขุย ตำบลพังโคน อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร วันที่ 20 AB งานบุญกฐินบ้านหนองบอน ตำบลกุดขุด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร วันที่ 21 บ้านหนองยอ ตำบลจิกดู อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 22 บุญกฐินบ้าน อีหลำ ตำบลอีหลำ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 23 บุญมหากฐิน วัดบ้านเซี่ยว อำเภอเบญจลักษ์ อำเภอจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 24 บ้านวาถีสวัสดิ์ ตำบลวาถีสวัสดิ์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 25 บุญกฐินบ้านโคกล่ำ ตำบลหนองเรือ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 26 AB อันนี้ AB บ้านซับกระโดน ตำบลซับตะเกียบ อำเภอซับบาดาล จังหวัดลพบุรี วันที่ 27 งานบุญมหากฐินบ้านสองพี่น้อง ตำบล บึงนคร อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 28 วัดเก่าดอนอัดลาง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 30 มื้อสุดท้ายของเดือนพี่น้อง วัดจันทราราม บ้านท่าเสา ตำบลเพชร ละคร อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ พี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปติดตามผลงานหมอลำใจเกินร้อยได้เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยหน้าเวที บางมื้อก็มี AB บางมื้อกับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยเข้าไปติดตามในเพจ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องจ้าติดตามรายละเอียดอยู่ในหันพี่น้องจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ thank you บ๊ายบาย